สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องที่เคยฮิตกันมาก ๆ ดีกว่าครับลาบูบูจำกันได้ไหมครับ อาร์ทอยตัวจิ๋วเนี่ย ตอนต้นปีนี่คือแบบโอ้โห แรงมากในไทย ตอนนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนาะทั้งบ้านเราทั้งเมืองนอก
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องลาบูบูเนี่ยจุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องยกให้โพสต์ IG Story ของน้องลิซ่า BLACKPINK เลยนะคะ คือพอโพสต์รูปพวงกุญแจลาบูบูแมกการอนครบเซตเท่านั้นละค่ะ ก็เหมือนจุดพลุเลย ดังไปทั่วโลกเร็วมาก
ครับ แรงจริง งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทำไมมันดังขนาดนั้น แล้วตอนนี้ล่ะ กระแสยังเหมือนเดิมไหม ที่ไทยที่ต่างประเทศต่างกันหรือเปล่า และมีเรื่องอะไรแปลกๆที่แบบฮือฮาเกิดขึ้นบ้างจากเรื่องนี้
ได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้น นอกจากลิซ่าแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้มันแบบปังขึ้นมาขนาดนี้
อืม จริง ๆ อิทธิพลของลิซ่านี่แบบปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นปรากฏการณ์เลย คือทำให้เห็นว่าคนดังระดับโลกคนเดียวเนี่ย สามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้ตลาดเฉพาะทางอย่างอาร์ตทอยได้ทันทีเลย แทบต้องไม่ต้องใช้การตลาดแบบเดิมๆเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับครับ
แล้วแบรนด์ Pop Mart ที่เป็นเจ้าของก็เลยดังเปรี้ยงไปด้วยเลยค่ะ
แล้วในเชิงธุรกิจล่ะครับ มันส่งผลเยอะไหม
โห เยอะมากค่ะ ตัวเลขทางการเงินของ Pop Mart ปีนี้คือพุ่งเลย โดยเฉพาะกลุ่ม The Monsters ที่มีลาบูบูเนี่ย กลายเป็นกลุ่มที่ทำยอดขายสูงสุดไปเลยค่ะ แซงหน้าคอลเลกชันอื่นไปเยอะเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะกระแสไวรัลนี่แหละค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือการเติบโตในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยแหละ โตแบบก้าวกระโดดหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ฟังดูเป็นคลื่นลูกใหญ่จริง ๆ แต่เอ๊ะ เหมือนผมได้ยินมาว่าตอนนี้ที่ไทยกระแสมันเริ่มซาซาลงแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจ คือมันเห็นความต่างชัดเลย ในไทยเนี่ยกระแสช่วงแรกที่แบบคลั่งไคล้กันมากๆ มันเริ่มนิ่งลง ราคาขายต่อหรือ resale ที่เคยพุ่งไปเป็นหมื่น ตอนนี้ก็กลับมาใกล้ราคาป้ายมากขึ้นเยอะแล้วค่ะ แบบเซตหนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
อ๋อ ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่ารุ่นแมคคารอนที่ลิซ่าโพสต์นะคะ มันไม่ใช่รุ่น Limited Edition คือเป็นรุ่นปกติ พอคนต้องการเยอะทาง Pop Mart เขาก็ผลิตเพิ่มได้ สินค้ามันก็เลยมีพอในตลาด
ครับผม
พ่อค้าแม่ค้าที่เคยซื้อไปเก็งกำไรก็แล้วแบบลดการกักตุนลงไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอหาซื้อง่ายขึ้น คนก็เลยไม่แย่งกันเหมือนเดิม ราคาก็เลยลงมา แต่ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเมืองนอกนี่ตรงกันข้ามเลย
ใช่เลยค่ะ ตรงกันข้ามเลย คือต่างประเทศนี่กระแสยังแรงมาก สื่อใหญ่ ๆ อย่าง Vogue หรือ Teen Vogue ก็ยังพูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงบทบาทของลิซ่าที่จุดกระแส ตัวศิลปินผู้ออกแบบคุณคาซิงลุงเองก็ให้เครดิตลิซ่าตลอด แถมมีมอบตุ๊กตาเวอร์ชันพิเศษตัวเดียวในโลกให้ด้วยนะ
โห สุดยอด
ค่ะ เรื่องพวกนี้มันก็ช่วยแบบว่าหล่อเลี้ยงกระแสในระดับโลกต่อไป แล้วก็มีคอลเลกชันอื่น ๆ ที่เป็น limited จริง ๆ ออกมาอีก มันก็ยิ่งกระตุ้นตลาดเก็งกำไรให้คึกคักอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
แล้วมันแรงขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ แบบที่ว่าวุ่นวายกัน
มีค่ะ มีเหตุการณ์ที่สะท้อนความต้องการแบบ peak ๆหลายที่เลย อย่างที่อังกฤษเนี่ยร้าน Pop Mart บางสาขาต้องหยุดขายชั่วคราวเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าทะเลาะกันแย่งซื้อ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ถึงขั้นไปตั้งแคมป์รอกันข้ามคืนเลย ส่วนที่เกาหลีใต้ก็ต้องงดขายหน้าร้านไปช่วงหนึ่ง เพราะคนต่อคิวกันยาวมากมากมากส่วนใหญ่ก็คือซื้อไปขายต่อทำกำไรกันนั่นแหละค่ะ
โห ดุเดือดน่าดู แล้วที่จีนล่ะครับ น่าจะหนักเหมือนกันใช่ไหม
ที่จีนนี่เรียกว่าดุเดือดสุดๆเลยค่ะ มีข่าวจากกวางโจวว่าคนแน่นร้านแย่งกันซื้อรุ่นใหม่ๆ จนราคา resale พุ่งจากไม่กี่ร้อยหยวนกลายเป็นหลักพันหยวนหรือแบบเป็นหมื่นบาทไทยเลย
ไม่น่าเชื่อ
ที่พีคกว่านั้นคือ ขนาดคิวต่อแถวอะค่ะ ยังมีคนเอามาขายต่อกันได้เลย
หา ขายคิ้ว
ใช่ค่ะ ขายคิว แล้วก็มีเคสที่ธนาคารบางแห่งเอาลาบูบูมาเป็นของแจกของแถมดึงคนให้มาฝากเงิน จนหน่วยงานรัฐต้องเข้ามาสั่งห้ามเลย คือมันกลายเป็นเครื่องมือการตลาดที่ทรงพลังไปแล้วจริง ๆ
ฟังดูแบบเหลือเชื่อมากๆครับ มีอะไรที่มันพีคกว่านี้อีกไหมครับเนี่ย
หา เท่าคนจริงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวต้นแบบสูง 131 เซนติเมตร สีเขียวมิ้นท์มีตัวเดียวในโลกเลย จัดประมูลที่ปักกิ่ง
โห ตัวเดียวในโลกด้วย แล้วราคาจบที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาปิดประมูลนะคะ เกือบเกือบ 1.08 ล้านหยวนค่ะ
ล้านหยวน
ค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 4.8 ล้านเกือบ 5 ล้านบาทเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะเลยนะคะ ทั้งความคลั่งไคล้ของนักสะสมจริง ๆ แล้วก็อาจจะมองการลงทุนเก็งกำไรในอนาคตด้วยก็ได้
ครับ
สรุปคือลาบูบูก็ยังเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอยู่ดีนะครับ แม้ว่าในไทยจะเริ่มแผ่วๆลงไปบ้างแล้ว แต่ในภาพรวมทั่วโลกนี่ยังคงร้อนแรงแล้วก็มีการเก็งกำไรกันดุเดือด โดยมีลิซ่าเป็นเหมือนไอคอนที่จุดกระแสนี้ขึ้นมา
สถานการณ์ในไทยก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันว่า ความนิยมที่มันพุ่งขึ้นเร็วมากๆเนี่ย สุดท้ายมันก็อาจจะกลับสู่ภาวะปกติได้เหมือนกัน พอปัจจัยเรื่องความหายากหรือ limited มันหมดไป
ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าสุดท้ายแล้วแก่นแท้ที่ทำให้อาร์ตทอยชิ้นหนึ่งมันกลายเป็นสินค้าระดับโลกได้เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วในโลกที่เทรนด์มันเปลี่ยนเร็วมากๆแบบนี้ ความนิยมที่เกิดจากไวรัลแป๊บเดียวเนี่ยมันจะยั่งยืนได้นานแค่ไหน
อืม นั่นสิคะ
เป็นคำถามที่อาจจะยังไม่มีคำตอบง่ายๆในเร็ววันนี้นะครับ